เป็นเกมหรือว่าเป็น หนังนะคะ มันจะแยกจอให้เป็น2จอ ในระหว่าง2จอเนี้ยมันจะมีรูปภาพที่เหลื่อมล้ำกันเล็กน้อย เพื่อให้มองผ่านกล้อง VR แล้วนะคะ ภาพทั้งสองก็จะซ้อนกันเป็นภาพเดียวในมุมของ 3D กล้อง VR ของเราเนี่ยไฮเทคมากๆเลย สามารถดูหนัง 3 มิตินะคะ ผ่านสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นกันเลยทีเดียว ทำให้ภาพนะคะก็จะเป็น 3D แล้วก็ 360 องศา เสมือนว่าเราเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆเลย เหมือนยกโรงภาพยนตร์นะคะ มาไว้ที่บ้านเรากันเลยทีเดียว พูดธรรมดาเพื่อนๆคงจะไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ากล้อง 3D เนี่ยมันทำให้ เกมหรือว่าหนังเนี่ยเป็น 3D ยังไง เราจะมีการสาธิตให้ดูนะคะ
วิธีดูภาพยนตร์ผ่าน YouTube นะครับ อยากดูเรื่องไหนสามารถ search หาในแอป YouTube ได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ YouTube จะมีฟังก์ชันการดูผ่าน VR แล้วนะฮะ เพียงแค่ กดมุมบนขวามือตรงนี้ และเลือกดูใน cardboard นะครับ ภาพก็จะกลายเป็น 2 จอแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในแว่นได้เลยครับ วิธีดู 360 องศานะครับ ผ่านแว่น VR ตัวนี้สามารถแบ่งเป็น 2 จอเพื่อดู 3D ได้เช่นกันนะครับ อยากดูเป็นคลิปแนวไหนก็ search หาใน YouTube ได้เลยนะครับ แล้วพิมพ์ด้วยคำว่า 360 วิดีโอนะครับ จะขึ้นคลิปมาเยอะมากครับ แล้วเลือกดูได้เลย
I come here to see my family. They're not here now. This is my house.
แอป Google Street View ดู แผนที่ทั่วโลกได้ในแบบ VR และ 360 องศาก็ได้นะครับ เราไปหาโหลดตาม App Store Play Store ได้เลยนะครับผม แอปที่เป็นรองรับประเภท VR นะฮะจะมีเยอะมาก แต่วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างเป็นของ Discovery VR นะครับ บางที่ที่เราไม่สามารถไปได้ หรือไม่มีโอกาสได้ไปนะฮะเราก็สามารถเข้าไปดูได้อย่างเสมือนจริงมาก หรือจะเป็นแอปนี้อีกแอปหนึ่งนะครับ เป็นการเล่นรถไฟเหาะนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ผมขอแบ่งเป็น 3 แบบ นะฮะให้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือแบบแรกจะใช้แว่นเพื่อควบคุมในเกมนะครับ แบบที่ 2 เป็นแว่นกับจอย ใช้แว่นเพื่อดูในรูปแบบของ VR 3D 360 องศาครับ แล้วแต่เกม ตัวนี้จะใช้จอยควบคุมในการเล่นเกม แบบที่ 3 คือใช้จอยเล่นอย่างเดียวฮะ ถ้าซื้อเป็นเซตจากร้านเราก็จะมี ทั้งแว่นทั้งจอยให้ไปเล่นได้หลายแบบเลยทีเดียว ตัวจอยนี่สามารถเล่นผ่านมือถือ ได้สบายเลยครับ จะเดินไปเล่นตรงไหนก็ได้ เพราะตัวนี้เป็นจอยบลูทูธไร้สายเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์นะฮะ ตัวเกมหาโหลดได้จากแอปพลิเคชันApp Store Play Store ของ iOS และ Android เพียงพิมพ์คำว่า VR Game เกมจะขึ้นมาเยอะมากฮะ เกมสำหรับ VR นะฮะจะมีเยอะมากๆ เล่นกี่ปีก็ไม่หมดนะฮะ และอนาคตผู้พัฒนากำลังสร้างเกมสำหรับ VR มาเรื่อยๆครับ ในอนาคตอาจจะมีแต่ VR เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีแว่น VR ติดบ้านนะครับ เราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ยังไม่หมดนะครับ จะมีบางแอปนะครับ รวบรวม ฟังก์ชันของ VR นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเกมหรือแอปที่รองรับ VR เขาจะรวบรวมไว้ในแอปเดียว อย่าง Go4D World นะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นเกมดูหนังอะไรนี่เขาจะรวบรวมมาให้ครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเป็นเกมที่ใช้แว่นหรือการหมุนหัวในการควบคุมเกม ตัวนี้จะเป็น 3D และ 360 องศานะครับ ควบคุมด้วยการ หมุนศีรษะนะฮะ ขยับศีรษะเอา แบบที่ 2 ในการเล่นเกมใช้แว่นในการดูและจอยในการควบคุมในรูปแบบ VR 360 องศานะครับ เกมที่ใช้จอยบลูทูธในการควบคุมเกมอย่างเดียว แนะนำให้เป็น PSP นะครับ คือภาพเขาจะสวยมาก หาโหลดได้จากไหน ตัวนี้ผมแนะนำเป็นแอป 4Share นะครับ หาโหลดได้ตาม App Store Play Store นะครับ โหลดมาแล้วก็ พิมพ์ค้นหา ว่า CSO ง่ายๆฮะมีเกมให้เล่นเยอะมากๆ ต่างเป็นชาออสนะครับ ภาพก็สวยดี ใช้จอยควบคุมได้หมดเลยฮะ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้ที่เพจ Line Point GG นะครับ เพียงเข้าไปในที่ Facebook และพิมพ์ในช่องค้นหาว่า Line Point GG นะครับ จะเจอกับเพจเรา เพจเพิ่งเปิดใหม่นะฮะ มาจากเพจ Line Point Shop เก่า เพจเก่านี่ 500,000 กว่าไลค์ มีลูกค้าติดตามเยอะมาก ยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับผม สงสัยอะไรสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดนะฮะ ส่วนเรื่องราคาจะจัดโปรโมชั่นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ จะบอกทางนี้ไม่ได้นะครับ แค่จอยก็คุ้มแล้วครับผม จอยคุณภาพดีขนาดนี้นะฮะ ปุ่มกดง่ายบลูทูธไร้สาย โอเคครับ วันนี้จบรีวิวแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ